I hear a car horn outside my window. I hear the screen door squeak. My baby walks in, says, get up of that.
ชิว
สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะคุณกิต
คิริมายา again
ครีครี
ครีครี
คีรีมายาอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็มาทำงานอีกแล้วเนาะ มาถ่ายอะไรวันนี้
ถ่ายสปา ถ่ายนางแบบสาวสวย
ถ่ายนางแบบสปานะคะ ก็เป็นภาพเพื่อการโฆษณาอีกครั้ง เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูการทำงาน เอ้ย จริงๆแล้วที่อยากทำอีกรอบเพราะว่าเพื่อนๆชอบว่า เอ้ย ตอนถ่าย ตอนเห็นเราถ่าย แล้วพอมันออกมาเป็นรูปอะ มันดูเป็นยังไง
ไม่ใช่ว่าเราไม่มีคอนเทนต์ใช่ไหม
<laughs> เฮ้ย มันสนุก ก็คือเหมือนแบบได้มาอยู่กับเราใน1วันหรือหลายวันอะมันแทบจะเป็นเหมือนเป็นวีคนึงอะเลยด้วยซ้ำ ก็เลยคิดว่าน่าจะสนุกดี
พีคเลยอะ
จนกว่าจะลงคลิปนี้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็วันพุธเนาะ น่าจะได้ลงคลิปนี้อีกทีก็น่าจะพุธหน้า
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราอาจจะมีไปถ่ายงานอื่นอีกหรือเปล่า
ใช่ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันในนี้นะคะก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้เหมือนกัน
ครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วย
ใช่
แขกรับเชิญเราคือคนนู้น
พี่จำนะคะ เป็นผู้ช่วยของเราวันนี้
อุตส่าห์เดินหนีมา
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์
เอาเลยเหรอ
กด Subscribe ด้วยนะคะ
ครับฝากด้วย
เป็นการเตือนก่อนเริ่มคลิป โอเค
ไม่ต้องกดแชร์
ไปดูกันเลย
Always on my mind and well
หรอ
out of my
สั่งอาหารอะไรคะวันนี้
เหมือนเดิม กุ้งอบวุ้นเส้น ต้มยำกุ้ง ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็คงไม่พ้นกะเพราอีกแล้วแหละ
เพราะว่าอร่อยมาก
เพราะว่าไม่รู้จะสั่งอะไร
ไม่ต้องถ่ายกูหรอก
แนะนำตัวหน่อย ชื่อ
มึงจะใส่จริงๆเหรอ
ไม่ใส่ดิ
ตามครับวันนี้มาเป็นลูกมือน้องอาร์ตครับ
ครับ
เราต้องไงต่อ
<laughs> ฝากเพจไหมครับ
ไม่มีครับ เดี๋ยวรอดังๆเดี๋ยวค่อยมาฝากใหม่
เออได้ ทำงานครับ คนขยัน มือใหม่หัดซูม หรือเซียนแล้ว
เสียแล้วจ้า
อะไรอ่ะ คุยอะไรกัน
น้องไม่ น้องพีคุยกับเพื่อนอยู่
อ๋อ
ฉันวอล์กไปด้วยอ่ะ
Marry me, marry me when the lights go out. You know I'll be there.
โอเค
งานมันรุมเร้า ข้าวก็ไม่ได้กิน
Uncredential ทำอันนี้ใหม่เลย เดี๋ยวเรา ตอนนี้นะคะกำลังจะมาถ่ายรูปที่ มายาสปา ตึ้ง ที่คลับเฮาส์ของคีรีมายา เห็น สบาย
ตัวปลิววันนี้
วันนี้ไม่ต้องเป็นกรรมกรนะคะ เป็นแค่ตากล้อง รอดตัวไป คุณกิต สุดท้ายก็ไม่รอด
กรรมกรอยู่ดี
ระวังตกบันได อ๋ออาชีพตากล้องไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เริ่มถ่ายแล้วนะคะ แพน ถ่ายห้องอยู่ยังไม่ได้ถ่ายนางแบบ มาถ่ายเป็น
หิวเหรอ
เซตฮันนีมูนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งนางแบบค่ะ นางแบบก็เป็นทุกอย่างแล้ว
แต่อยู่ไหนก่อน
คุณนะ
เป็นไงคะวันนี้
ยาก
ยากเหรอ
ก็ยากนะ
เหนื่อยอ่ะ <laughs> เป็นตากล้องปะเนี่ย เปล่าไม่ได้เป็นตากล้อง แต่ปวดหัวเป็นไมเกรน แง่ วันนี้นะคะ เป็นวันศุกร์ซึ่งพวกเราเหนื่อยมาก เราก็เลย เอิดกันทั้งวัน
ใจดีกับตัวเองครับ
ใจดีกับตัวเอง
พอดแคสต์ก็ไม่ได้ลง
พอดแคสต์ก็ไม่ได้ลง ก็เลยวันนี้ออกมาหาอะไรกินข้างนอก เหนื่อยเหนื่อยอ่ะ เป็นวีคที่แบบถ่ายงานติดต่อกัน4วันติดติดกันเลย ใช่ไหมครับคุณกิต สั่งสอนใหม่สิ หิวค่ะ ทำไมมันถึงเป็นติดกับโดนเครื่อง
ยังไงลองมาอีกทีวันอังคารถึงวันเสาร์ก็ได้ครับ ช่างจะอยู่
ตอนนี้มาทำอะไรกันคะ
กินข้าว
หลังจากไปดูกล้องมากินข้าว
ทำใจซื้อไม่ได้
เปล่าไม่มีของ
ไม่มีเงินด้วย
วันนี้มากินกับเพื่อนท่าน อร่อยอ่ะ
แล้วเรากินอันนี้ด้วยป่ะ
ถ้าอย่างนี้ต่อให้
คุยชิ้นใหญ่มาก
กินไม่หมดก็ให้
เออเสียงตลอดเวลาเลย
มีคนตื่นเต้นอยู่ <laughs> แรงมาก อร่อยไหมครับ
มีตั้งแต่มานี่เกม แป้งมันหนามาก
คืออะไร
แต่มันอร่อย เนื้อกับไข่แบบดีมากอะ
ก็ตอนนี้สไตล์นี่ไงคะเหมือนดีไซน์บอยอ่ะจะเป็นแบบนวมๆอย่างเงี้ย จะเป็นอารมณ์ feel นั้นค่ะ
นี่ อันยอง วันนี้วุ่นมากไปจ่ายภาษีมา กำลังจะไปประชุมงานนะคะ
ครับนะ
ระหว่างรอประชุมงานนะครับ ก็นั่งกินเค้กรอ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่วุ่นวายมากๆ แบบไปเสียภาษีไปสรรพากร2ที่ แล้วก็ เนี่ยมาประชุมงาน จริงๆต้องบอกว่าอาทิตย์นี้ขอโทษด้วยไม่ได้ลงพอดแคสต์วันศุกร์ที่ผ่านมา เพราะว่า เราใจดีกับตัวเองอยู่ คือเหมือนกับว่า ให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้าง เพราะว่าทำงานติดต่อกันแบบหลายวันมาก ก็เดี๋ยวจะมาชดเชยเป็นลงสัปดาห์นี้แทนนะคะ
Just leave me out this time.
สตาร์บัคนะครับ สู้ๆ ทำงานครับ ปั่นงาน
งาน งานอะไร
ใช่
ไม่บอก
บอกไม่ได้
ความลับ
อุบไว้ก่อน
มากับใคร
Strategic Planning มากับน้องพี่อีกแล้ว โชคดีวันนี้เราแต่งตัวไม่เหมือนกันนะ
ที่จัดดอกไม้ อืม
วันนี้เรามาเป็นคนละคน
เดินไปส่งผี
เออยังไงก็ต้องขับไปส่งอยู่แล้วถ้าขับรถมา
<laughs> เออว่ะ
Sing it out,
<laughs> นี่คืออะไร
my song for you. Just leave me out this time. Leave me out. Leave me out. Just leave me out. Just leave me out this time. Just leave me out. Leave me out. Just leave me out. Just leave me out this time. Just leave me out this time.